รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย เงินฝาก Youth Savings จากธนาคารออมสิน โทร 1115 บริษัทโอสถสภาจำกัด เพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปันฝันปันยิ้ม รายการที่จะร่วมแบ่งปันน้ำใจของคนในสังคม เพื่อช่วยเหลือทำให้สังคมนั้นน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ กับดิฉันซีฉัตรปวีตรีชัชวาลวงศ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนี้นะคะ คุณผู้ชมคะซีมีคำถามคำถามหนึ่งที่อยากจะถามคุณผู้ชมว่าคุณเคยทำผิดพลาดในชีวิตไหมคะ ซีมั่นใจว่าน้องๆเยาวชนกลุ่มหนึ่งในสังคมนั้น ต้องการที่ยืนในสังคมเมื่อเขาได้เติบโตไป แต่ในขณะที่เขากำลังเติบโตนั้นเขาอาจจะทำผิดพลาดในชีวิต ซึ่งก็อาจจะมีผลทำให้เขาต้องไปอยู่ในเรือนจำและมีประวัติเสีย หลายครั้งที่เราเห็นว่าคนในสังคมไม่ให้โอกาสกับเด็กกลุ่มเหล่านี้ ซึ่งมีสถานที่หนึ่งค่ะ ที่เขายังคอยให้โอกาสกับน้องกลุ่มนี้อยู่อย่างเสมอต้นเสมอปลาย นั่นก็คือมูลนิธิพันธกิจเรือนจำคริสเตียน สถานที่แห่งนี้ในตอนนี้ซีอยากให้คุณผู้ชมรู้จักกันมากขึ้น เราจะได้ทราบนะคะว่าน้องๆเหล่านี้สามารถกลับคืนสู่สังคม หากได้รับโอกาสที่ดีได้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้กำลังใจกับทางรายการ ส่ง SMS มาที่หมายเลข 4155568 นะคะ และทุกตอนเราจะมีดาราจิตอาสา 1 ท่าน ที่มาร่วมทำกิจกรรมดีๆกับเรา และมาเรียนรู้น้ำใจแห่งการให้ และแบ่งปันน้ำใจแห่งการให้กับรายการเราด้วยค่ะ เชิญพบกับดาราจิตอาสาในตอนนี้เลยค่ะ
ช่วงร้อยดวงใจร้อยการให้ สนับสนุนโดยบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
ครับถ้าผมได้มีโอกาสเป็นผู้ให้นะครับผมก็อยากจะให้อย่างที่พระคริสต์เป็นผู้ให้ก็คือว่าให้ความรักให้ความชื่นชมยินดีที่ทุกคน ที่จะมีได้ในพระคริสต์สำหรับโครงการปันฝันปันยิ้มนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับที่ว่าเรามีคนจิตอาสามากมายมาช่วยกันทำรายการแล้วก็ทำรายการที่มีสาระประโยชน์ดีๆที่จะแบ่งปันทั้งรอยยิ้มแบ่งปันทั้งความฝันของคนในสังคมมากมายให้กันและกันนะครับผมซึ่งขอสนับสนุนรายการนี้อย่างมากเลยครับ สวัสดีครับผมบอย โกสิยพงษ์นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่มูลนิธิพันธกิจเรือนจำคริสเตียนนะครับที่นี่เรียกได้ว่าเป็นที่พึ่งเป็นความหวังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของน้องๆเยาวชนที่เคยหลงผิดที่นี่เลยจะเป็นเหมือนทั้งบ้านทั้งโรงเรียนทั้ง ศาสนสถานไว้ที่พักพิงหัวใจยามที่ทุกคนอ่อนล้ามูลนิธินี้ก่อตั้งมาเมื่อไหร่ช่วยเหลือในด้านใดบ้างตามผมไปพูดคุยกับผู้ดูแลกันได้เลยครับผม ครับวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์ต้องนะครับอาจารย์วุฒิชัยวงศ์จิโรจน์นะครับเป็นผู้จัดการ ของบ้านกึ่งวิถีบ้านพระพรแห่งนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับอยากจะทราบว่ามูลนิธิเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอาจารย์
ทางมูลนิธิเนี่ยเริ่มต้นจากมิชชันนารีชาวอเมริกัน
ฮะ
ศาสนาจารย์แจ็คแอลมาตินแต่ว่าภายหลังเนี่ยอาจารย์สุนทรเข้ามา
ครับผม
บริหารจัดการแล้วก็มีส่วนเกี่ยวทางราชการมากขึ้น
ครับ
จึงได้มีการ จดทะเบียนเป็นมูลนิธิในปีวันที่ 27 ตุลาคม 2548 ครับ
อืมแล้ววัตถุประสงค์ของการก่อตั้งแล้วก็พันธกิจของมูลนิธิเนี่ยมีอะไรบ้างครับอาจารย์
วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งเนี่ยเพื่อจะ จัดกิจกรรมอบรมปรับเปลี่ยนทัศนคติผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำต่างๆรวมถึงเยาวชน
อืม
ในสถานที่และศูนย์ฝึก
อืม
2 เพื่อสนับสนุนทุนการศึกษาและก็ฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังรวมถึงเป็นตัวกลางประสานหางานให้กับผู้ต้องขังและก็เด็กเยาวชนในสถานพินิจ 3 เราเปิดบ้านพระพรเพื่อจะเป็นที่รองรับสำหรับผู้พ้นโทษหรือเยาวชนที่ไม่มีผู้อุปการะมาพักอยู่เพื่อจะรับการฟื้นฟู
อืม อืม
เพื่อเขาจะพร้อมกลับไปยืนในสังคมได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับก็เข้าใจความเป็นมาของมูลนิธิบ้านพระพรนะครับแต่อยากจะทราบว่าแล้วบ้านกึ่งวิถีบ้านพระพรเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรอะครับ
คือสืบเนื่องจากที่ทางมูลที่เนี่ยเข้าอบรมตามเรือนจำและสถานีต่างๆและเมื่อเขาพ้นโทษออกมาเนี่ยมีผู้ต้องขังจำนวนมากไม่รู้จะไปไหน
อืม
อาจารย์ธรก็ได้รับให้การช่วยเหลือเขาโดยจัดหาที่พักหลังจากนั้นจำนวนก็เพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
จึงต้องเปิดบ้านพระพรขึ้นมาครับผมในบ้านพระพรเนี่ยเราต้องแบ่งเป็น3ส่วน
อืม
นะฮะส่วนแรกเนี่ยก็คือผู้ต้องขังซึ่งเป็นผู้ใหญ่
อืม
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยทางบ้านพระพรก็จะสนับสนุนเรื่องการทำงานการฝึกวิชาชีพ
อืม
แต่ถ้าเป็นเยาวชนในสถานพินิจเนี่ยเมื่อมาอยู่กับเราเนี่ยเราจะผลักดันแล้วก็สนับสนุนเรื่องการศึกษาส่วนอีกเคสหนึ่งเป็นเคสที่เพิ่งเกิดมา 3-4 ปีหลังนี้เป็นเคสของเด็กติดผู้ต้องขังเด็กเล็กๆเหล่านี้นะครับก็จะดูเรื่องพัฒนาการของเด็กแล้วก็เรื่องสุขอนามัยครับผม
อืม อืม อืมโอ้โหอย่างนี้เงินที่จะมาดูแลน้องๆนี่ต้องเยอะมากเลยนะครับก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายทุกเดือนทุกเดือนไปเรื่อยๆเนี่ยรวมทั้งค่าเล่าเรียนค่าอะไรอีกด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ บุคคลเหล่านี้เนี่ย เขา ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เพราะว่าเขาไม่มีคนที่จะคอยสนับสนุนเขาหรือคอยเป็นกำลังให้เขาทุกๆทุกๆอย่างทั้ง
ครับ ครับ ครับผม
กำลังใจหรือว่าทั้งกำลังทรัพย์หลายๆอย่าง
อืม อืมก็สามารถที่จะส่งมาได้นะครับตามที่อยู่นี้นะครับหรือว่าเลขข้างล่างนี้นะครับผมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ในช่วงหน้าเราจะมาดูสิ่งที่มูลนิธิได้ทำขึ้นมาเพื่อจะได้ดูแลน้องๆในการสร้างพัฒนาศักยภาพของพวกเขานะครับผม
ครับ
รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร